เมื่อรวมกลุ่มเลเยอร์หรือว่าสร้างกลุ่มให้กับเลเยอร์ไปแล้วนะครับ หัวข้อนี้เราจะมาดูเรื่องของการลิงก์เลเยอร์เข้าด้วยกันนะครับ บางครั้งนั้นเราอาจจะต้องแก้ไขเลเยอร์หลายๆเลเยอร์ในลักษณะเดียวกันนะครับ เช่น ต้องการเลื่อนภาพที่อยู่ต่างเลเยอร์ให้อยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับ ซึ่งการเลือกทีละภาพนั้นถ้ามีภาพน้อยๆก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าถ้ามีภาพอยู่ค่อนข้างเยอะก็อาจจะเสียเวลามากขึ้นนะครับ ทางออกของการที่จะแก้ปัญหาก็คือ เราจะสร้างลิงก์ให้กับเลเยอร์ ซึ่งในโปรแกรม Photoshop นั้น การสร้างลิงก์ก็จะเป็นการสร้างความเกี่ยวโยงของเลเยอร์มากกว่าหนึ่งเลเยอร์หรือว่าตั้งแต่สองเลเยอร์ขึ้นไปนั่นเองนะครับ เราจะลองมาดูวิธีการกันนะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับผมจะลองลิงก์นะครับทั้งสามเลเยอร์นี้เข้าด้วยกันก็คือเลเยอร์ในส่วนของ Job นะครับของ Service และก็ของ Home นะครับ วิธีการที่เราจะเลือกทั้งสามเลเยอร์นะครับ ถ้าเราคลิกเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็จะเป็นการเลือกแต่ละเลเยอร์ ให้เรากด Ctrl ค้างไว้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นการเลือกทั้งสามเลเยอร์หรือว่าเลือกเลเยอร์ที่เราต้องการก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมจะเลือกเลเยอร์ดอกไม้ทั้งสามนะครับ แล้วก็เลือกคลิกที่เครื่องหมายแรกที่เป็นรูปโซ่ตรงนี้นะครับ Link Layers เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะปรากฏลักษณะของลูกโซ่ขึ้นมาที่ด้านท้ายนะครับ เป็นการบอกว่าในส่วนของเลเยอร์ทั้งสามนี้ได้ลิงก์กันแล้วนะครับ เมื่อเราเลือกที่เลเยอร์ใดเลเยอร์หนึ่งแล้วก็ทำงานนะครับ ก็จะเป็นการทำงานทั้งสามเลเยอร์นะครับ อย่างเช่นผมเลือกที่เลเยอร์ Job นะครับ ดอกไม้สีส้มก็จะเป็นการเคลื่อนย้ายเลเยอร์ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเราได้ลิงก์เข้าด้วยกันแล้ว ถ้าเราทำให้เกิดสิ่งใดสิ่งหนึ่งต่อเลเยอร์ที่เราเลือกนะครับ ก็จะเกิดผลขึ้นทั้งสามเลเยอร์นะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเราลิงก์เลเยอร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะไปดูเรื่องของการจัดลำดับหรือว่าการจัดเรียงเลเยอร์กันดูบ้างนะครับ ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายนั้นนะครับ และก็จัดเรียงภาพในทุกเลเยอร์ที่ลิงก์กันอยู่ นอกจากจะใช้คำสั่ง move to แล้วนะครับ เรายังสามารถใช้คำสั่งอัตโนมัตินะครับ ก็คือคำสั่ง align ได้นะครับ โดยที่ผมจะทำงานกับทั้งสามเลเยอร์นี้นะครับ ลองดูกันครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับ เราต้องคลิกเลือกที่เลเยอร์ใดเลเยอร์หนึ่งก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้เป็นแนวอ้างอิงนะครับ ผมเลือกที่เลเยอร์ที่เป็นดอกไม้ Service สีเหลืองนะครับ จากนั้นก็ให้มาที่ในส่วนของเมนูเลเยอร์นะครับ จากนั้นก็ให้มาที่ Align ก็จะเห็นว่ามีรายละเอียดอยู่หลายอย่างนะครับ ทั้งในส่วนของ Top Edges นั้นก็จะเป็นการเรียงเลเยอร์ตามแนวอ้างอิงจากเส้นขอบบนของเลเยอร์ที่ Active อยู่นะครับ ก็จะเป็นการเรียงขอบนะครับ ตามลักษณะของ Layer Service นะครับ สีเหลืองเรียงอยู่ เพราะฉะนั้นผลที่ได้นะครับ ดอกไม้ทุกดอกไม้นั้นจะเรียงในส่วนของแนวนอนเท่ากันหมดนะครับ ลองคลิกดูนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปที่ในส่วนของ Layer แล้วก็มาที่ Align นะครับ ก็จะเป็น Vertical Centers นะครับ ก็จะเป็นการเรียง Layer ตามแนวอ้างอิงจากเส้นกึ่งกลางแนวตั้งของ Layer ที่ Active อยู่นะครับ เดี๋ยวผลที่ได้นะครับ ลักษณะของอาจจะมีดอกไม้บางดอกที่เหลื่อมล้ำกันอยู่นะครับ ถ้าคลิกที่ในส่วนตรงนี้แล้วก็จะเรียงกันได้อย่างสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวสังเกตที่ดอกไม้สีขาวนะครับ จะมีการเลื่อนลงมาให้ในส่วนของแนวด้านบนนั้นเท่ากันกับดอกสีเหลืองนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นการปรับในแนวส่วนของตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้าง selection ขึ้นมาให้ดูนะครับ จะเป็นการปรับให้แนวตรงนี้เท่ากันทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปครับ มาดูที่ในส่วนของ layer นะครับ แล้วก็มาที่ Align แล้วก็เลือกที่ bottom edge ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการเรียง layer ตามแนวอ้างอิงจากเส้นขอบล่างของ layer ที่ Active อยู่นะครับ ก็จะเป็นการทำให้ในส่วนของขอบล่างตรงนี้เท่ากันทั้งหมดนะครับ อาจจะเห็นผลได้ไม่ชัดนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาดูที่ในส่วนของ layer แล้วก็มาดูที่ left edges กันบ้างนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะเป็นการปรับนะครับให้ขอบนะครับทั้งสามนะครับตรงกันทางด้านซ้ายมือนะครับ จะเห็นได้นะครับว่าเป็นการเรียงเลเยอร์ตามแนวอ้างอิงจากเส้นขอบทางด้านซ้ายของเลเยอร์ของดอกไม้สีเหลืองที่อ้างอิงอยู่นั่นเอง ผม undo กลับไปครั้งหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดูอันต่อไปนะครับ layer แล้วก็มาที่ในส่วนของ horizontal center นะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ผลที่ได้จะคล้ายๆกันนะครับ แต่จะเป็นการเรียงเลเยอร์ตามแนวอ้างอิงจากเส้นกึ่งกลางแนวตั้งของเลเยอร์ที่ Active อยู่นะครับ
เส้นกึ่งกลางแนวตั้งนั้นก็คือดอกไม้สีเหลืองตรงนี้นะครับ
และก็ undo อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูรูปแบบสุดท้ายนะครับ คลิกที่ Layer แล้วก็มาที่ Align เลือก Right Edges ก็จะเป็นการเรียงโดยอ้างอิงจากในส่วนของขอบทางด้านขวาของดอกไม้นะครับ นี่ก็เป็นรูปแบบของการจัดเรียงนะครับ อาจจะใช้ในกรณีที่มีเลเยอร์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็สามารถนำเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ